สวัสดีตอนเช้าครับ หลังลาออกแต่เช้าเลยวันเนี้ย มาเข้าไปทางนี้ทางนี้ลูกทางนี้ อ่ะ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 ท่าฉี่เขา ทักมา อ่ะเย็นให้โยเย็นให้โย เออเฮ้อทัก ไป จะออกถนนใหญ่เหรอ ฮะแต่เช้าเลยเอาที่เดิมอีกละอ่ะนั่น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  จะล่วงเลยนะจะล่วงเลยนะจะล่วงเลยนะเอามา มาเร็วปีโป้เร็ว เร็ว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  อ่ะถอย วิ่งวิ่งวิ่งเนี่ยเบื้องไอ้กำลังสิไปโรงเรียนไปละเห็นบ่ อ่ะมองมอง อ่ะ นั่นแหละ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 เฮ้ยละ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  ปีโป้ไม่มีหมัดครับ ปีโป้สะอาดปีโป้อาบน้ำบ่อย เฮ้ยละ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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยเลยครับไอ้อะเอ้าเอ้า เฮ้ยละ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  ดีใจดีใจดีใจได้เล่นมีเพื่อนเล่นด้วย อาจะเดินไปทำไมทางนู้น
หมาเตะกัดได้นั่น หมาเมาเหล้า
เอ้ย ไอ้ว่าหมาเมาเหล้าปะนะไอ้ว่าปีโป้เมาเหล้าติปีโป้บ่ได้เมาปีโป้ขาบ่แข็งแรงซื่อๆครับปีโป้ไม่แข็งแรงครับอันแหน่อันแหน่อันแหน่ พี่ปายเล่นด้วย
หวานเด้อหวานเด้อเออถ่ายรูปไหม
อ่ะเอาวิ่ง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  วิ่ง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  เพื่ออะไรเพื่ออะไรมีเบรกด้วยไปไปไป เอาคึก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 แต่เช้าเลยเช้านี้ เพิ่งจะหกโมงเอง เพิ่งจะหกโมงเองหมกหลาคึกเลยครับ อันนี้ไม่มีเพื่อนเลย พี่เสือกับพี่สิงโตไปนาแล้ว อยู่ที่สวนนู่นน่ะ แต่เมื่อคืนแล้ว ฮะสำรวจที่เดิมอีกแล้ว ที่เก่าเวลาเดิม เข้าไปเฮ็ดหยัง ฮะ เข้าไปเฮ็ดหยัง มามา อ้าววิ่งวิ่ง เฮ้ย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  ไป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 ต่อ อ่าน่ะ นำหน้าอย่างเดียวเลยเขาเดี๋ยวเนี้ยโอ้ยเจอพี่เกอร์แล้วพี่เกอร์ออกแต่เช้าเลย เอามอง เออล่ะพี่เกอร์น้อย <laughs> ตกใจพี่เกอร์จ้ะมาทางนี้มาฮะ ฮะ อย่าไปล้มทับพี่เกอร์ล่ะ โอ้โหพี่เกอร์ขู่ วิ่งใหญ่เลย เอ้า สำรวจสำรวจสำรวจหน้าบ้านพี่เกอร์อะ ไปไหนจะไปไหน มองทุ่งเหรอ มองทุ่งนาเหรอ ฮะฮะมา มาเข้ามา เดี๋ยวพาไปเที่ยวทุ่งแป๊บนึง ไปไปเดินเดิน เดินเลยเดินเลย ไปรู้จักที่อึด้วย พาไปอึด้วย พาเดินลงทุ่งเลยไปอึเลย ไปเลยครับไปเลยครับ ไปเลยครับ ไปเดินไปเลยไปเลยลงทุ่งรับอากาศ อู้บรรยากาศไหม ก็ล่ะ อากาศยามเช้าครับ อ่ะอ่ะ ไปเดินเดิน เลาะไปเลย เลาะเลยเลาะเลยเราอ่ะ มันปลูกผักไว้แม่ปีโป้ มาทางนี้มาทางนี้มาลูกมา อากาศดียามเช้าอ่ะ เดินเลาะเที่ยวเลย โอ้ ดูฟักทองเพิ่นแม่ปีโป้ สวนฟักทองติดบ้าน มีสวนกล้วย โอ้บรรยากาศยามเช้าพี่น้อง อากาศยามเช้าครับโอ้สดชื่นขนาดเลยเช้านี้ แดดกำลังขึ้น กำลังมีแสงแดด อ้าวอ้าวอ้าว สำรวจที่ขี่ที่อื้อเอาอื้อก่อนลูกอื้อก่อน ดูเขาจะอื้อยังไง เอาวนละวนละ เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม <laughs> อ่ะไม่อื้อเหรอ โอ้ยอีพรนึกว่าอย่าง ปีโป้จะอื้อ เอ้าเอ้าลุกขึ้น เพื่อล่ะ โดนหมอกอย่างเงี้ยแหละปีโป้สดชื่น อ่ายืนดีๆได้ไหมเนาะอย่าวนไหล ดูเขาจะอื้อหา ที่อื้อ ยืนให้มั่นลูกยืนให้มั่น เออเก่งละเก่งละเออเก่งละเออ เออ <laughs> หงายหลังด้วย ว่าละว่าละว่าละโอ้โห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 เออว่าละว่าละว่าละเออ คือหลาย หลายตอนเช้าเช้าอากาศสดชื่น เอ้า มันว่ามีของผู้ใดดอกเออว่าต้องไปดมแล้ว กลางทุ่งนาแล้วไป ฮะ ไปไป ฉี่แล้วไปได้มา เข้าบ้านได้แล้ว มามามาลูกมาเร็วหนึ่งสองสามอึ๊บอึ๊บอึ๊บ มาลุกขึ้นอ้าวหนึ่งสองสาม <laughs> เออละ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 เอาเอาเอาชอบชอบชอบ ชอบ ชอบหลายชอบหลายเอา เอ้ยล้มว่าเก็บด้วยอ่ะเร็วเร็วลุกขึ้น พี่พ่อไปเลยดิ มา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  เข้าบ้านเร็ว เฮ้ยพ่อจะไปสวนแล้วไปไปขึ้นบ้านขึ้นบ้าน เร็วพอแล้ว พ่อจะไปตัดหญ้า มามา มาเลยมาเลย พี่โป้กำลังเข้าบ้านครับขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ สำรวจก่อน